สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้2565ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็พอกันคือเก่านะครับผมก็แนวทางตัวเลขนะครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่ 24 เดือนมีนาคม 2568 นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับนำมาฝากมาต่อพี่น้องคือเก่านะครับผม สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับผม เอาละพี่น้องก่อนจะขอไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของมื้อนี้นะครับผมไปเบิ่งสรุปนะครับไปเบิ่งสรุปของงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมไว้เป็นแนวทางของงวดต่อไปนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะก็เลขที่ออก 753164 นะครับ 753164 3 ตัวบนออก 164 2 ตัวล่างออก 31 นะครับส่วนทาง อุบลนะครับทางสปป.ลาวนะครับก็75นะครับเลขกลางนะครับผม ผลปรากฏว่า เลขที่ จับคู่ให้ว่าเขานะครับผม ส่วนทาง จับคู่ทาง เลขตารางนะครับ สำหรับทางเลขตารางนะครับผมว่าเขาที่3ตัวนะครับ3ตัวนะครับ คือ164นะครับ164นะครับผม3ตัวเต็มๆนะครับในตารางแต่แอดจับคู่ให้บ่ถึกนะครับ เป็นที่น่าเสียดายนะครับพี่น้อง ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดกับพระเขานะครับตัวรูดกับรูดไปนะครับ จับคู่เจาะนะครับตัวเจาะจับคู่นะครับ12กับ14ครับข้าม31ไป13ไปนะพี่น้อง ก็เป็นน้ำดวงน้ำวาสนาพร้อมนะครับของมูนี้นะครับผม แอดกับพวกหูเราว่าเลขสองตัวไหนนะครับก็ทำไปตามสูตรคำนวณนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้เข้าที่1นะครับเข้าที่1เด้อพี่น้อง หลักร้อยเข้าที่1นะครับ3ตัว4ตัวลดนะครับผม งวดนี้ก็ไปมึงกันต่อครับไปตามกันต่อนะครับผม ตามกันต่อเลย เอาละครับพี่น้องคำว่าเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทางช่องนะครับผม อยากจะได้มีกำลังแรงใจ หาสูตรใหม่ๆมาฝากพี่น้องนะครับ ส่วนท่านที่ชอบในทางตัวเลขนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้อกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะครับจะได้บ่พลาดชมคลิป ใหม่ๆนะครับผม เมื่อ เวลาแอดนำลงช่องนะครับ FC ก็จะได้เบิ่ง คลิปต่อเนื่องนะครับผม ข่าวสารต่อเนื่องนะครับ เอาละครับสำหรับงวดนี้เนาะมีความมั่นใจอยู่พี่น้องมั่นใจสูงอยู่ครับงวดนี้เพราะว่าหลุดมา3งวดแล้วครับ งวดนี้เป็นงวดที่4นะครับผม มาเบิ่งว่าจะเข้าหรือสิเดิน จะเดินหรือจะหลุดนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ สำหรับเลขในตารางนะครับ ยัง มั่นใจเหมือนเดิมนะครับเลขตารางต้องเข้าแน่นอนนะครับคือ7 8 9 4 5 1 2นะครับ7 8 9 4 5 1 2นะครับเลขในตาราง เลขวินนะครับก็คือ7 9 4 5 1 2นะครับนี่เลขวินนะครับผม7 9 4 5 1 2นะครับเลขวินนะครับผมส่วนตัวรูดนะครับ4กับ5นะครับ ส่วนตัวรูด4กับ5คิดว่า น่าจะเข้านะครับแต่ว่าจะเน้นตัวถือบ่ถูกบ่หูนะครับผม เน้นที่4นะครับผมเน้นที่4นะครับ ส่วนจับคู่นะครับจับคู่ก็52 42 79 74 75 29 14 94นะครับ ส่วนตัวเน้นนะครับผมเน้นจุดๆที่แอดมักนะครับคิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็คือ52นะครับ52 42 79 74แล้วก็14นะครับ เอาละครับมาเบิ่งตัวกันนะครับ ตัวกันวันนี้ก็มี4ตัวคือเก่านะครับผม กันเบิ้ลนะครับกันเบิ้ล77นะครับบ่แน่นะครับวันจันทร์นะครับ บ่แน่วันจันทร์นะครับอาจจะเบิ้ลนะครับผมก็ กันไว้สักตัวก็ได้นะครับถ้าว่ามัก ตัวกันกันไว้น้อยนะครับผมส่วน17 27 95แล้วแต่นะครับแล้วแต่ว่าจะมักบ่มักนะครับแล้วแต่จะลงทุนบ่ลงทุนนะครับผม อยากกะเฮ็ดมากันไว้นะครับเพื่อมีคน FC มักนะครับผม ก็ เฮ็ดกันไว้นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดนี้ให้4 5 9นะครับ3ตัว4 5 9เน้นที่4กับ9นะครับ ส่วน 3 ตัวและ 4 ตัวนะครับ 3 ตัวและ 4 ตัวนะครับ มี 7941 7942 7952 7749 7441 7442 นะครับ อันนี้เลข 3 ตัวและ 4 ตัวนะครับ 3 ตัวแอดขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะครับ 3 ตัวนี่ครับ นี่คือ 3 ตัวนะครับ 3 ตัวก็ตัดเลขหน้าออกนะครับ ตัดเลข 7 ออกนะครับ ครับ 3 ตัวนะครับผมนะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางตัวเลขของงวด ประจำวันที่ 24 มีนาคม 2568 นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับพี่น้อง แคปหน้าจอไว้เลยครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แอดก็เฮ็ดขึ้นมาเป็นเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับผมก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มักจัดขัดผ่านได้พี่น้องบ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ สนับสนุนให้กำลังใจกันไปนะครับ สำหรับ วันนี้นะครับผมก็ นำแนวทางมาฝากมาตอนพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมก็ สุดท้ายนี้ก็ให้พี่น้องทุกคนนะครับให้ FC พี่น้องทุกคนนะครับผมประสบหมานนำกันนะครับร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับผม ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับผม หลุดมาแล้ว3งวดก็ขอให้งวดนี้เป็นงวด เข้าอีกงวดหนึ่งนะครับผมก็ให้เป็นงวด หลังจากหลุดมา3งวดแล้วครับขอให้งวดนี้เป็นงวดแรกเข้าอีกนะครับผม นะก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคมันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม คลิปหน้าก็พบกันใหม่นะครับ กับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผม สวัสดีครับ